สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วมันเคยตัวมั้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอันนี้กันค่ะมาทำแรปแผ่นแรปกัน ทูน่าส่วนผสมแล้วแต่เลือกเหมือนเดิมค่ะอันนี้ไปแอบเก็บใบตำลึงมาเมื่อกี้ ได้ตำลึงมานิดนึง จะมาทำสุกค่ะอันนี้ แล้วก็มีแครอทมีเห็ด ก็คือมะเขือเทศต้นหอมผักชีแล้วแต่นะคะเลือกแต่ค่ะแล้วค่ะเครื่องปรุงแล้วแต่เลยค่ะ เครื่องปรุงแล้วแต่เออผักแล้วแต่วัตถุดิบแล้วแต่อ่าแล้วแต่ชอบค่ะ โอเคเรามาทำกันเลยไม่เสียเวลาค่ะ มาค่ะ มาค่ะมาค่ะ อันดับแรก เราจะทำผักสุกก่อนจะมีผักสุกผักดิบนะคะอันนี้คือของอันนี้ก็คืออย่างนี้เลยแล้วก็ผักสลัดนี้ก็คือส่วนของดิบเลยแต่เราจะมาทำผักที่สุกก็คือมีแครอท ขูดใส่กระทะเลยค่ะ จะขูดก็ได้จะซอยก็ได้จะจะใช้เครื่องขูดอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะเนี่ยก็ขูด ขูดไปค่ะตาม เยอะมากน้อยแค่ไหนก็ทำกัน ทานกันกี่คน ก็กะปริมาณเอานะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็เลือกเอาตามที่เราชอบค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะๆดัดแปลงเอาค่ะ อันนี้เอาเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปคั่วแล้วเอาไปทำให้เขาสุกแล้วมันจะเหี่ยวลงไปนิดนึง โอเค แล้วก็มีมะเขือเทศ ล้างให้สะอาดนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะจะหั่นแบบไหน อันนี้จะหั่นเป็นเต๋าๆไปเลย ทำกินง่ายๆ เลือกวัตถุดิบเองก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดก็เหมือนกันจะหั่นแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะ ตามสะดวก เห็ดแชมปิญอง สดสด ไม่พิพิถีพิถันเรื่องหั่น เอาตามใจชอบ ทานเห็ดดีนะคะ เห็ดดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ต้องล้าง เขาไม่ล้างกันแต่มันไม่ใช่เห็ดอันนี้เนาะ แล้วก็ล้างหน่อย ล้างดินล้างทรายออกนิดนึง เขาบอกล้างมันไม่อร่อยก็ช่างมันเถอะ อืม แล้วก็อันนี้จะใส่จะผัดลงไปทีเดียวเลยค่ะ เพราะจะผักพวกนี้มันผักที่ผัดไม่นานอยู่แล้ว อันนี้ก็ซอยละเอียดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดเขี้ยวคุณลุง <laughs> ติดฟันคุณลุง ตำลึงเก็บมาจากกระถางเมื่อกี้ ปลูก แล้วก็ ต้นหอมผักชีนี้เอาเราไว้โรย โรยหน้านะคะ โรยตอนที่มันสุกแล้ว เอาหลายๆสี เอาหลายๆแบบขาวมั่งเขียวมั่ง มันจะได้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆซอยให้เสร็จก็เตรียมไว้ ไปเราไปทำอย่างอื่นกันต่อ ตอนนี้ พักไว้เดี๋ยวก็มาหั่นสลัดหั่นอะไรก็เตรียมไปนะคะ ไปเราไปทำอันนี้ให้สุกก่อน โอเค เดือดซี่ๆแล้วเราจะไป หาแนวคนใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะอันนี้ เครื่องปรุงง่ายๆเลยค่ะ พริกไทย เยอะตามชอบ เกลือ นี่ใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ เพื่อนใช้เกลืออะไรก็ได้ ถ้าเกิดใช้เกลือนั้นก็เบามือลงหน่อย อันนี้โซเดียมมันน้อย รสชาติก็ง่ายๆ เค็มๆ เผ็ดๆ จากพริกไทย แอบชิมสิ อืม เค็มๆ เปรี้ยวๆ จากมะเขือเทศ เผ็ดๆ ผัดให้เห็ดสุกค่ะ จริงๆอย่าไปลองไว้ก็ได้ แต่อันนี้จะใส่เลยเพราะว่าให้เขายืดๆหน่อย เป็นชีสแผ่นเชดดาร์ ได้ความนัวจากชีสเนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ยละลายแล้ว แล้วก็จะนืดนืดแล้วก็จะใส่ อันนี้ด้วยหอมหอมชีสหอมหอมของเรา ปาร์มาซาน ใส่ปาร์มาซานไปนิดนึงนะคะ หนึ่งช้อน หอมมาก หอมมาก โอเค ถือว่าเสร็จแล้ว รสชาติชิมเอานะคะ ตามใจชอบบ้านใครบ้านมันค่ะ บ้านใครบ้านมัน ชิมอีกที บ้านนี้ขอเติมเกลืออีกนิดนึง โอเค ปิดไฟค่ะ จบแล้วสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวไปเท อันนี้คลุกลงไปเลยต้นหอมผักชีค่ะ โอเค ใส่จานพักไว้ค่ะ ให้เขาเย็น อ้าว ยังไม่ได้ปิดไฟอีกเหรอ ปิดไฟค่ะ อืม โอเค พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวมาทำอย่างอื่นกันต่อเนาะ ไปค่ะ โอเค เรามาทำส่วนของสลัด ส่วนสลัดก็ไม่ต้องเติมอะไรมากมาย ใส่เกลือลงไป เกลืออีกแล้ว พริกไทยค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีที่บ้านมีก็เลยใส่ แล้วก็ จะใช้น้ำมะนาวสดก็ได้นะคะ อันนี้ใช้เป็นน้ำแอปเปิล เอ่อ cider vinegar ค่ะ ใส่ลงไปสองช้อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้โซนเป็นของสีเขียวนะคะ เพื่อสุขภาพสุดๆ เพื่อสุขภาพร่างกาย คืนกำไรให้ร่างกาย กินแย่ๆมาหนึ่งปีแล้ว กินดีๆสักหนึ่งวัน อันนี้เป็นส่วนของสีเขียวนะคะ เราจะมีสีเขียว สีออกครีมครีมขาวๆ แล้วก็สีแดงๆ ชิมก่อนตอนนี้ อืม อร่อย รสชาติจัดจ้าน เป็นโซนของ ทูน่า ทูน่าจะใช้เยอะใช้น้อยก็ตามใจนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กรีกโยเกิร์ต ที่บ้านกินเป็นกระปุกอย่างนี้เลย กรีกโยเกิร์ตเขาจะมันๆค่ะ อร่อยดี ชอบกิน ใส่ไปอย่างนี้เลย จะเยอะๆหน่อย จะได้มันๆ ปิดฝาให้ดีค่ะ กรีกโยเกิร์ตของกรีกโยเกิร์ตมันอร่อย เติมค่ะ เหมือนเดิม เกลือนิดหน่อย พริกไทย น้ำส้ม นิดเดียวนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตเขาออกเปรี้ยวๆหน่อยแหละคลุกเคล้าโยเกิร์ตกับอันนี้ให้เข้ากัน เกลือกับพริกไทยให้เข้ากันนะคะ นะคะ นะคะ ทำไปเลย คลุกไปเลย นี่ค่ะ ถ้าทูน่ามันดูน้อยไป ก็เติม ใส่หมดเลย สรุปแล้วหนึ่งกล่อง หนึ่งกระป๋อง เก็บใส่ปากมั่งทำอาหารอะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องสูตรอะไรมากมายหรอกนะคะ ให้รู้คร่าวๆว่าเราต้องใส่อะไร แล้วก็ชิมเอาค่ะ ชิมแล้วตอนนี้ หืม อร่อย หวานมัน พอแล้วค่ะ พักไว้ มา ไปดูอันนี้ของเราสิ ที่เราผัดไว้ก็เย็นแล้ว มาค่ะ เรามาห่อกัน เอามาจ้า มาห่อกันเลย หนึ่ง สอง สาม เรามาห่อกันเลย เอาแผ่นนี้เอาไปอุ่นสักนิดนึงก็ได้นะคะ อุ่นแล้วแต่ต้องอุ่นเสร็จแล้วก็ต้องให้เย็นนะคะ อุ่นเขาเสร็จแล้วก็ให้เขาเย็นค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวผักเราสุกหมด เอาอะไรก่อนดีเนาะ เอานี้ก่อนดีกว่า มีเลือก มีเลือก <laughs> มีเลือกค่ะ มีเลือก หนาบางก็กะเอานะคะ เอาให้ได้อร่อยอร่อย จากประมาณเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็พันค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแต่ง เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้วไหมเอ่ย อ่ะ พักไว้ก่อนหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นแผ่นอันนี้พอดี นุ่มๆ มีแผ่นชีสเหลือ ชีสเมื่อกี้เอาไปใส่ในอันนั้นละหนึ่งแผ่น เหลือสองแผ่น ก็เอามาโรยเลย เพื่อความเข้มข้นเนาะ ถ้ามีหลายๆแผ่นก็ใส่ก็ได้นะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ของเรา อันนี้ยังไม่หนำใจกับชีสจะโรยชีส ยังไม่หนำใจกับชีสจะโรยปามาซานอีกนิดนึงค่ะ เอาความหอมของนาง ก็กินอ่ะ มันหอมดีค่ะ นิดเดียวไม่เยอะ โอเคเหมือนเดิมค่ะ ห่อนาง ดูข้างในสิ โอเค พักไว้ ได้สองอันแล้ว อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยสลัด ถ้าเพื่อนๆกลัวมันจะจืดไปก็ ทาอันนี้หน่อยได้นะคะ ทา ใครจะทาเนยก็ได้นะคะ หรือไม่ทาเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ เอ่อ ทาแผ่น ไอ้ทาโยเกิร์ตลงไปนิดนึง กรีกโยเกิร์ตไปนิดนึง ทาเนยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ นี่ เพราะสลัดเราก็รสจัดจ้านแล้วนะคะ เช็ดมือ ก็สลัดของเราใส่ไป โอเค ได้สามชิ้นละ หามีดคมๆ เฉือน เฉือนหัวเฉือนท้ายให้เท่าๆกัน อ่า อันนี้เก็บไป อุ้ย มีดคมๆนะคะ อันนี้ไม่ค่อยคมแล้ว นี่ พักไป เอาอันนี้มา เฉือนหัวเฉือนท้ายให้เท่าๆกัน ตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ก็ตามด้วย หาแผ่น หาแผ่นไม่เจอค่ะ แผ่นอีก สักสองแผ่น แผ่นไม่เท่ากัน หาทิชชู่ หาทิชชู่ ไม่รู้แผ่นเดียวมันจะห่อพอป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ มันต้องตามยาวอย่างนี้ค่ะ ตามยาวของเขียง เราจะใส่ สีนี้ลงไป สีแดง สีขาว แผ่นไม่พอไงคะ แผ่นมันยาวแล้วก็จะต่อแผ่น วางให้ตรงๆ นางยังไม่ตรง เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาแผ่นอันนี้มาก่อน เอาแผ่นไปเอาแผ่นอันนี้มาเพื่อนๆเอาแผ่นอันนี้มานะคะ ถ้ามีแผ่นอันนี้ยาวๆทีเดียวเลยอ่ะมันจะดีค่ะ เราจะเราจะพันรอบไปเลยทีเดียวเลยไอ้แผ่นแผ่นแป้งรอบนอกของเราเนี่ย แต่อันนี้มันไม่มีใช่ไหมเราก็จะใช้ วิธีต่อ เพื่อนๆรัดให้แน่นๆเลยนะคะ นี่แค่นี้เขาก็อยู่ตัวแล้วค่ะ เราจะให้เขาอยู่ทรง แล้วก็ นี่ค่ะ เราจะไปเข้าตู้เย็น ให้เขาเซ็ตตัว ให้น้ำครีมอะไรพวกนี้เข้าอยู่ตัว จะห่ออีกรอบนึงก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ดึงมา นี่ค่ะ ห่อหัวห่อท้ายตึงๆทำให้เขาตึงๆ แล้วเราก็เอาเขาเข้าตู้เย็นสัก พักใหญ่ๆหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวให้เขาอยู่ตัวเขาจะได้ไม่หลุดออกมาจากกันนะคะ โอเคไปเราไปเข้าตู้เย็นกันเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะตอนที่มันเสร็จแล้ว มาจ้ะ คนกินหิวแล้วบอกรอไม่ได้แล้ว คุณลุงบอกฉันหิวแล้ว ไม่รอได้ไหม ก็คือเพื่อนๆน่ะแช่แช่นานๆหน่อยค่ะ แช่สัก ชั่วโมงไปแล้วนะคะอันนี้แช่แป๊บเดียวแช่ครึ่งชั่วโมงเอง มันอาจจะยังไม่ กอดกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มเพราะเราไม่มีแผ่นยาวค่ะถ้าเรามีแผ่นยาวมันก็จะ อยู่ทรงให้เราดีนะคะ เพื่อนๆถ้ามีแผ่นยาวก็ใช้แผ่นยาวอันนี้มันไม่มีแป้งแผ่นสี่เหลี่ยมอะเนาะมันมีแป้งแผ่นแบบนี้ ก็โอเคไม่เป็นไรใช้ไปก็อยู่แล้วนี่ค่ะอยู่ตัวแล้วอยู่ตัวแป๊บหนึ่งแล้ว <laughs> อยู่ตัวแป๊บหนึ่งแล้ว แล้วก็จะหั่นค่ะ หั่นสักสามชิ้น มีต้องคมๆเด้อค่ะ อืมหนึ่งชิ้นขาดไหม ยังไม่ขาดค่ะเพื่อนเหลือนิดนึงปึ๊บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น จะตัดให้แกสักสามชิ้น สามชิ้นแต่ไม่เท่ากันนะคะ สามชิ้นไม่เท่ากันก็กะเอานะคะ บอกแล้ว เล็งๆเอา จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เล็งๆเอา นี่กินชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ ขาดไหมเอ่ยยังไม่ขาดเอาขาดแล้วค่ะ นี่ มันก็จะมีสามสีอย่างนี้นะคะ น่ากินไหมเอ่ยมาเรามาจัด อุปกรณ์เราเลย แอบจัดไปแล้วค่ะ เสิร์ฟกับเขียงเลยวันนี้ เสิร์ฟหนึ่งชิ้น ชิ้นนี้สวยหรูดูดี อืม ชิ้นนี้เราก็จะเอาหน้าน้องขึ้น หามุมก่อน ได้มุมแล้วไหมคะ อ่ะมุมเข้าข้างใน โอเค ได้แล้วค่ะสองชิ้นแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว มีอะไรเลอะๆไหมก็เช็ดหน่อย พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟละ โอเค เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ เข้มข้นเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ